เธอจำได้ไหมว่ามีอะไรที่เราคุ้นเคยอยู่ทุกวันและจำได้ไหมเรื่องธรรมดาดาที่เพลินนกว่ามไม่สำคัญยังจำได้ไหมที่ยินนมได้กว้างขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ในทุกๆวันยังจำได้ไหมเรื่องราวเล็กๆแต่สุขใจ ละอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันแลกกันเธอจำได้ไหมอะไรที่ทำให้อารมณ์ดีทั้งวันและจำได้ไหมว่าเราต่างคนก็ชอบอะไรคล้ายๆกันยังจำได้ไหมที่ยิ้ม ี้มีความสุขขนาดนี้ได้ทุกทุกวันจำได้หรือเปล่าเรื่องราวเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันและกันฉันจะไม่ลืมว่ามีความสุขแค่ไหนที่มีเธอทุกวันจำได้ไหม